งานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่วาง
วางแผนไว้
งานครึ่งปีหลังเหรอครับ
จ้ะ
งานครึ่งปีหลังตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละฮะเน้นโฟกัสที่คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีอาจจะเฉยๆนะอาจจะผันตัวเป็นผู้จัดเล่นละครเองทำละครเองซีรีส์อะไรพวกนี้
ในไทยใช่ไหม
ไทยหรือที่จีน
ในไทยครับผมในไทย
ทำไมทำไมถึงอยากเป็นผู้จัดอะไมค์
คือมันมีบทหลายๆหลายๆบทที่ผมอยากจะเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีไม่มีบทแนวนี้เข้ามาสักทีผมก็ถ้านั่งรอก็จะค่อนข้างกรอบก็เลยคิดว่าสร้างเองดีกว่า
แสดงว่าอาจจะจัดเองแล้วก็เล่นเองด้วย
เล่น อันนี้จัดเองเล่นเอง
จัดเองเล่นเองจัดเองเล่นเอง
เอออันนี้เป็น
อัน
plan ที่อาจจะเป็นจริง
ในปีหน้า
ในปีหน้า
ปีหน้า
ครับ
อันนี้เราพัฒนาบทเองเลยเหรอ
รอดู ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ถ้าว่างๆจากเรื่องคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์นี่ก็คือไปนั่งเขียนบทเขียนอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือจะทำเองทั้งหมด
บท
ไม่เชิงทำเองทั้งหมดฮะก็คือมีทีมแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมจะขึ้น structure เอาไว้ก่อนเป็นขึ้นโครงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนแล้วก็คือก็จะสร้างทีมขึ้นมาอะไรเงี้ย
เป็นแนวไหน
มีในหัวครับแต่ว่าอุบไว้ก่อนไว้ก่อนมีหลายๆเรื่อง
บทไหนที่ไมค์อยากเล่นมากๆแต่แบบจนต้องเขียนบทแล้วแบบ
เออไม่บอก
ไม่ได้เออ
เออ
รอดูครับ
เดี๋ยวรั่วไหลเนาะ
เออ
แสดงว่าปีหน้านี่คือจะอยู่ในไทยก่อน
ถามว่าอยู่ในไทยไหมคือจริงๆปีนี้ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ในไทยนะแต่ว่าไปๆมาๆคือบินทุกอาทิตย์เลย
อ่า
อืม
นี่ยังไม่ได้พักเลย <laughs> บินตลอด
แล้วแล้วอย่างงานที่จีนวางไว้ยังไงบ้างไหม
งานที่จีนเหรอฮะก็คือจริงๆก็มีบินไปอยู่เรื่อยๆครับผมมีล่าสุดก็บินไปออกรายการมีบินไปออกแบบพวกร่วมงานอีเวนต์ต่างๆอะไรครับผมแต่ว่าคือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าอยากจะอยากจะลองเป็นผู้จัดผมอาจจะแค่เริ่มที่ประเทศไทยก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าแน่นอนว่า
แล้วงานแสดง
main goal ของผมก็คือว่าในอนาคตมันจะต้องไปให้ถึงระดับต่างประเทศด้วยอะไรด้วยไปร่วมงานกับต่างชาติประเทศจีนเอยอะไรเอยพวกนี้ด้วยนะครับ
เห็นล่าสุดเราก็ไปเกาหลีเหมือนกันเนาะเหมือนมีโปรเจกต์อะไรใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็ช่วงหลังๆปีนี้จริงๆก็ไปเกาหลีค่อนข้างบ่อยไปไปแทบทุกเดือนเลยแล้วก็ก็มีแบบว่าไปคุยงานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมในในในฝั่งของเกาหลีนะครับก็พอพูดเกาหลีได้นิดเดียวเลยนิดเดียวครับผม
อย่างอย่างทำไมเป็นผู้จัดอะไมค์วางมองไว้ไหมคะว่าแบบอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นนางเอกหรืออะไรเงี้ยอยากได้ใครมาร่วมงานเป็นพิเศษไหม
ยังไม่ได้มองไว้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าต่อให้มองไว้ก็ขออุบไว้ก่อนอยู่ดี
เออ
รอเปิดตัวทีเดียวดีกว่ารอแบบดูทีเดียวดีกว่า
ยังงานแสดงจีนยังพักไว้ก่อนหรือว่าไง
ไม่ได้พักนะคือจริงๆถ้ามีบทที่มันโอเคแล้วแบบบทดีๆเข้ามาหรืออะไรเงี้ยครับผมก็รับไว้ครับผมแต่ว่าคือตอนนี้เอ่ออยากจะโฟกัสที่คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์แล้วก็อยากจะเขียนบทอันเนี้ยให้มันจบก่อน
แสดงว่าเราโฟกัสที่สองอย่างอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้สองอย่างแล้วก็อาจจะมีธุรกิจในอนาคตนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างครับผม
ถามถึงเรื่องก้อยเลยละกัน
อ๋อครับผม
เออ
ได้เห็นข่าวไหมคะ
เป็นไงบ้าง
เห็นข่าวแล้ว
เออเป็นยังไงบ้างแบบคนแบบจับจับคู่เรา
<laughs>
เอ้ยเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เออ
เราเล่นเราเล่น
<laughs>
ยืมยืมก้าวมายืมก้าวมา
เก้าเออ
คือจริงๆก็ได้มีโอกาสคุยกับก้อยเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเราเจอกันครั้งแรกก็คือ ตอนที่ผมไปถ่ายรายการก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาซึ่ง เอาจริงๆซีซั่นแรกอ่ะเอ่อ episode แรกผมไม่รู้ตัวเลยผมแค่ไปแล้วก็แบบเป็นตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วพอพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันแต่ไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยก็แค่คุยเฉพาะตอนที่แบบพอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ เอ่อพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีไอ้ที่ไปถ่ายรอบสอง
อ่า
ก็ได้มีการทักกันว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายรอบสองนะไปกับก๊อฟใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะ
เออใครใครใคร
เอออะไรเงี้ย
อ๋อมันมีที่มาที่ไป
เป็นคนคิดก่อนว่าเสื้อคู่ปะล่ะ
ผมท้าเองครับผมท้าเองผมท้าเอง
อ๋อ
ว่าแบบเสื้อคู่กันปะล่ะอะไรเงี้ย
มันอะไรที่ทำให้
เออ
ซึ่งจริงๆผมเพิ่งกลับมาไทยผมก็ไม่รู้ว่าแบบ มันกระแสคือยังไงอะไรคือแบบคงก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกมันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนๆพี่น้องกันเล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
แล้ววันนั้นก็แบบเออปกติเรามีแต่เสื้อสีดำไงเราก็ออกไปซื้อเสื้อแล้วก็อ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดินหยิบมั่วๆมาเลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ใส่เสื้อคู่มาแล้วก็แบบว่าก็ขำๆกันปรากฏว่าพวกนี้ก็บิ้วแซวกันแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็แบบ
และแล้ว
แต่แต่จีบนะ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
<chuckles> มีโอกาสไหมไหมส่วนตัวไมค์เองอะ
ถามว่ามีโอกาสไหมคือจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า
เออ
ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าคือ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำแล้วต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ ตอนนี้เหมือนมีการบ้านที่ต้องทำเนาะเราก็ยังไปโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย
จริงๆแฟนๆลุ้นอะ คิดว่าลุ้นขึ้นไหม
เอ่อถามว่าลุ้นขึ้นไหมเหรอครับ คือเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเออผมว่าแต่ว่า
อ่า
คือ
มันไม่มีเวลาเหรอไมค์
เอ่อ คงยังไม่ใช่คงยังไม่ใช่ใช่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่
เออ
ถ้าถ้าถามว่าก้อยเออน่ารักสเปค
ก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยใช่
แต่เขาก็ชมไมค์เหมือนกันว่าแบบเออพี่ไมค์ก็น่ารักก็แบบ
จริง
เราจะให้เขาด่า <laughs> เวลาออกสื่อเขาคงไม่ด่าผมหรอกแม่
ก็เป็นสเปค
ๆทำไมจริงๆแล้วเรามีจีบใครบ้างไหม
ไม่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 
คือว่างเลย
ใช่ว่างฮะ
อย่าง
โสด
อย่างเวลาทำงานหนักๆเราแบบไม่มีเวลาแบบคิดแบบโหเหนื่อย
ถูกต้อง
เหงา
จังเลยแล้วเหงาอะไรเงี้ย feel นั้นมันมีไหม
คือมันตรงกันข้ามนะ
เออ
จริงๆที่ผมพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาไง
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็เลยหานู่นนั่นนี่ทำหาธุรกิจทำหา หาอะไรทำเยอะแยะหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้ความเหงาเนี่ยมันไปต่อท้ายแถวแถวคิวท้ายๆเลยอะไรเงี้ย
โสดมานาน โสดมานานขนาดไหนแล้ว
จำไม่ได้เลยอะ
ให้ความเหงาไปต่อท้ายแถว
จำไม่ได้เลย นึกไม่ออก หลักปีอะหลักหลายปีเลยอะ
เออ
ไม่มีคุยไม่มีกดไลค์ถูกใจแบบว่าใครอะไรเงี้ยเลย <chuckles>
กดไลค์ถูกใจมันก็เป็นปกติว่า Instagram Social Media ใครไม่กดไลค์ถูกใจใครไม่คอมเมนต์อะไรบ้างก็มีผมก็ไปกดคอมเมนต์เอ่อกดไลค์ก้อย
อืม
Nutty Dream ผมก็กดไลค์ อืม
ยังไม่โดน
แต่ยังไม่มีใครแบบว่าเป็นคนพิเศษที่แบบอยากจะศึกษา
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเป็นคนพิเศษไม่ใช่ว่าไม่โดนแต่เพียงแค่ว่าเรา ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆเท่าไหร่
เอาให้เคลียร์เรื่องงานก่อนใช่ไหม
เคลียร์เรื่องงานก่อน วันหนึ่งที่รู้สึกว่า สภาพจิตใจเราหรือว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลใครสักคนได้เดี๋ยวค่อยลองลอง
อีกยาวเนาะดูแล้วเนี่ย
ลองเปิดดูก็ได้
ดูอีกยาวเนาะ
เพราะว่างานแน่นมาก
คงอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะอ่ะไมค์คะอีกอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่โพสต์รูปกับมาริโอแบบคนหล่อตัวเอ็มอ่า
โอเค
อ่ะ
คนก็แบบแซวยังไง
อันนี้ก็เป็นกระแสได้ด้วยเหรอ
หล่อกับหล่อเจอกันไง
<laughs> คือ เหมือนผมกับโอ้นี่ไม่เคยร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นงานจริงจังครั้งแรกที่แบบบินไปต่างประเทศด้วยก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็ ก็สนุกดีแล้วตอนนั้นคือแบบ เอาจริงๆคิดแคปชั่นไม่ออกแค่คิดแคปชั่นไม่ออกเลยแล้วคือเร่งโพสต์ แล้วตอนนั้นเราต้องไปทำงานต่อแล้วก็แบบ เขาก็เร่งมากดดันเรามาแบบไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ กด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 แล้วก็พิมพ์ลงไปเลย
หลายคนก็แซวว่ามันก็จริงๆนั่นแหละคือตัวเอ็มก็หลอกทุกคน
เออก็จริงนั้นหลักฐาน
เออ
คนที่มากดว่าตัว เอ็ม หน้าตาดีทุกคนเนี่ยก็คือผมเห็นในคอมเมนต์ก็คือตัว เอ็ม เริ่มต้นเหมือนกัน
อ่าโอเค
เรียกว่าถูกใจชาวตัวเอ็มเนาะ
ว่าอ่ะยังไงนะ
แบบว่าคนที่ชื่อตัวขึ้นต้นด้วยตัวเอ็มก็คือถูกใจเลยกับโพสต์นี้
อ๋อใช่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 
เออโอเคเนาะค่ะโอเคค่ะ
โอเค
โอเค